สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับลายภูไทกาฬสินธุ์นะครับ เรียกว่ามาแบ่งปันนะครับ มาปันสุขว่างั้นเถอะปันสุข ซึ่งผมเพิ่งอัปโหลดคลิปไปเมื่อวานนะครับบรรเลงพิณนะครับ ทีนี้ ลายภูไทกาฬสินธุ์เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 18 ท่อนนะครับผม 18 ท่อนคือจะเล่นตั้งแต่ท่อนที่ 1 ถึงท่อน 15 แล้ววนซ้ำ3รอบ แล้วก็มาเป็นท่อนจบ 16 ถึง 18 เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะครับผมแล้วค่อยมาดูโน้ตกันเนาะก็คือตัวอย่างในตัวอย่างนี้ก็เป็นของคลิปเมื่อวาน ผมจะตัดออกนะครับ ก็คือให้เป็น เริ่มจากท่อนที่ 1 ถึง 15 จะไม่วนซ้ำแล้วก็ต่อท่อนจบเลยนะครับผมต่อท่อนจบเลยเป็น 18 ท่อนรวดเดียวนะครับผม เอาไปดูตัวอย่างกันครับ แล้วก็กลับมาดูโน้ตกันเลยครับ แล้วก็เรียนไปพร้อมๆกันมือใหม่ด้วยกันครับผมไปดูกันครับ โอเคนะครับผ่านไปนะครับผมทีนี้อันดับแรกนะครับเหมือนเดิมเราก็มาตั้งสายกันก่อนนะครับซึ่งผมจะตั้งเป็นคีย์ A minor ตลอดนะครับผมมันจะได้เข้าใจง่ายเนาะเล่นง่ายก็ตรงโน้ตตัวตรงๆไปเลยนะครับเนาะ เริ่มจากสายที่1นะครับเป็นเสียง E นะครับผมหรือเสียงมี tuner ต้องเป็นสีเขียวนะครับ สายที่2เป็นเสียง A หรือลานะครับต้องขึ้นเป็นตัว A สีเขียวนะครับผม สายที่3เป็นเสียง E ต่ำหรือมีต่ำนะครับผมเสียงเดียวกันกับสาย1นะครับแต่ว่าคนละโทนเสียงนะครับผม3เดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟังก่อนรอบหนึ่งนะครับท่อนที่1ถึง5นะครับผมเริ่มเลยครับ มีโดโดเรมีเลโดลาลาลามีโดโดเรมีเลโดลามีเลซอนเลมีซอนโด ลามีซอนเลมีซอนโดมีเลโดเลโดเลมีซอนลามีเลโดเลโดเลมีซอนลา อีกรอบนะครับ มีโดโดเลมีเลโดลาลาลามีโดโดเลมีเลโดลามีเลซอนเลมีซอนโด ลามีซอนเลมีซอนโดมีเลโดเลโดเลมีซอนลามีเลโดเลโดเลมีซอนลา โอเคครับทีนี้ มาเล่นไปทีละท่อนนะครับเริ่มจากท่อนที่1นะครับผม มีเป็นสาย1สายเปล่านะครับมี นี่ครับ โดเป็นสาย2นะครับผมช่องที่3ครับ เป็นโดต่ำจะมีจุดข้างล่างนะครับ ส่วนเลก็เป็นสาย2ช่องที่4สัญลักษณ์ก็คือเลบีจุดข้างล่างนะครับ ส่วนลานะครับลามีจุดข้างล่างก็เป็นเสียงต่ำนะครับผมก็คือสายเปล่าของสาย2ครับ โอเค แล้วสัญลักษณ์ควบนะครับควบ วงเล็บคว่ำครับ มีวงเล็บโดเรมีวงเล็บแบบนี้ใช่ไหมฮะก็คือแล้วก็มีเครื่องหมายโค้งก็คือดีดควบดีดครั้งเดียวให้ออกเสียงเป็นโน้ตตัวหลังนะครับ ดีดโน้ตตัวแรกแล้วตบลงมาโน้ตตัวที่2นะครับคือสัญลักษณ์นี้จะใช้ด้วยกันทั้งหมดเลยคือผมทำใหม่เนาะมันจะได้ไม่งงไงคือเป็นออกเสียงเดียวโน้ตตัวเดียวนะครับผม ประมาณนี้นะครับสมมติว่าโดเลก็คือดีดโดแล้วตบมาที่เลครับดีดโดครั้งเดียวแล้วตบมาที่เลไม่ต้องดีดอีกแล้วนะครับผม แบบนี้ครับ โดเลแบบนี้ครับออกเสียงเป็นเล ออกเสียงเป็นเล เริ่มท่อนที่1นะครับผมมีโดโดเลมีเลโดลาลาลา มีโดโดเลมีเลโดลาลาลา เอาใหม่ครับ มีโดโดเลมีเลโดลาลาลา มีโดโดเลมีเลโดลาลาลาแบบนี้นะครับ ต่อไปท่อนที่2ครับ มีโดโดเลมีเลโดลา เลโดลาดีดต่อกันเลยนะครับต่อเนื่องเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะพ่วงไปถึงท่อนที่3นะครับผม เริ่มเลยครับ มีโดโดเลมีเลโดลา เอาใหม่ครับมีโดโดเลมีเลโดลา มีโดโดเลมีเลโดลา มีโดโดเลมีเลโดลา โอเคครับต่อไปท่อนที่3นะครับออกเสียงแบบนี้นะครับผม มีเลซอนเลมีซอนโด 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 ดูโน้ตนะครับ มีสาย1สายเปล่านะครับ เลสาย2ช่องที่4ส่วนคำว่าซอนก็คือในวงเล็บครับมีซอนนะครับ ออกเสียงเป็นซอนนะครับ แบบนี้นะครับมีซอนดีดมีแล้วตบมาที่ซอนดีดครั้งเดียวนะครับ นี่ครับ มีซอน ออกเสียงเป็นซอน โอเคนะครับ มีเลซอนเลมีซอน โด ส่วนโดก็คือลาโดนะครับดีดลาครั้งเดียวแล้วตบมาที่โดนะครับสาย2สายเปล่านะครับลาโดนี่ครับออกเสียงว่าโด โด ก็มาจากลาโด คือในวงเล็บนะครับ ดีดแค่ครั้งเดียวนะครับในวงเล็บนะครับดีดแค่ครั้งเดียว ดีดตัวแรกแล้วตบมาตัวที่2นะครับเอาใหม่นะครับผม มีซอน แบบนี้ ลาโด โอเคเอาใหม่นะครับท่อนที่3นะครับ มีเลซอนเลมีซอนโด มีเลซอนเลมีซอนโด เอาไม่ร้องนะครับ โอเคครับ ต่อไปท่อนที่4ครับผมก็คล้ายๆกันล่ะครับคล้ายๆกันนะครับตัวโน้ตคล้ายๆกัน ทีนี้ก็จะเป็น ลามีซอนเลมีซอนโด เอาใหม่ครับลามีซอนเลมีซอนโด ลามีซอนเลมีซอนโด เอาอีกรอบนะครับผม ลามีซอนเลมีซอนโด โน้ตจริงๆก็คือลามีมีซอนเลมีมีซอนลาโด ออกเสียงแบบนี้ลามีซอนเลมีซอนโด ลามีซอนเลมีซอนโด โอเคครับ ท่อนที่5นะครับ มีเลโดเลโดเลมีซอนลามีเลโดเลโดเลมีซอนลามีเลโดเลโดเลมีซอนลา เอาใหม่นะครับ มีเลโดเลโดเลมีซอนลา มีเลโดเลโดเลมีซอนลา เอาใหม่ครับ มีเลโดเลโดเลมีซอนลา มีเลโดเลโดเลมีซอนลามีเลโดเลโดเลมีซอนลามีเลโดเลโดเลมีซอนลา แบบนี้นะครับ โอเคครับ เอาอีกสักรอบนะครับ1 ถึง 5นะครับผม มีโดโดเลมีเลโดลาลาลามีโดโดเลมีเลโดลามีเลซอนเลมีซอนโดลามีซอนเลมีซอนโดมีเลโดเลโดเลมีซอนลามีเลโดเลโดเลมีซอนลาอีกรอบครับ มีโดโดเลมีเลโดลาลาลามีโดโดเลมีเลโดลามีเลซอนเลมีซอนโดลามีซอนเลมีซอนโดมีเลโดเลโดเลมีซอนลามีเลโดเลโดเลมีซอนลา โอเคครับ ต่อไปท่อนที่6ถึงท่อนที่10นะครับเดี๋ยวเล่นให้ฟังรอบหนึ่งก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเริ่มจากท่อนที่6นะครับเดี๋ยวผมจะ ร้องเป็นโน้ตให้ฟังก่อนนะครับท่อนที่6ถึงท่อนที่10เลยนะครับโอเคครับ มีโดโดเรมีซอนลา มีมีลาซอนลามีมีลาซอนลามีมีลาซอนลาโดลาซอนมีเลลา ซอน มี ลาลามีเลมีลาลามีเลมีลาลามี เลมีซอนมีเลโดลาโดเลโดลาโดเลมีซอนมีลามีซอนเลมีซอนเลโดลา แบบนี้ครับเริ่มเลยนะครับท่อนที่6นะครับเริ่มจากท่อนที่6นะครับผมโอ้ยเดี๋ยวกับแดดเดี๋ยวกับบ่แดดแต่อีหยังนะครับล้างมือกับฝนตกบ่เป็นล้างมือนะครับตกทุกมือครับเดี๋ยวกับตกครับ ไม่รู้จะตั้งกล้องแบบไหนเนาะเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็มืด ก็บ่เป็นหยังครับเอาท่อนที่6ต่อเลยครับผม มีโดโดเลมีซอนลา กรอบปิกนะครับผม มีโดโดเลมีมีซอนลา แบบนี้ครับ มีโดโดสาย2วงเล็บโดเล กับวงเล็บมีซอนนะครับก็คือโดเลก็คือแบบนี้ครับโดเล ดีโดตกมาเล มีซอนก็ เหมือนเดิมครับผม มีโดโดเลมีซอนลา เอาใหม่ครับมีโดโดเลมีซอนลา เอาใหม่ครับมีโดโดเลมีซอนลา มีโดโดเลมีซอนลา โอเคนะครับ ท่อนที่7ครับ มีมีลาซอนลา3รอบครับผม3รอบคือผมจะไม่ใส่โน้ตเยอะครับไม่งั้นมันงงครับผมคือตาลายนะครับลายตานะครับผม มีมีลาซอนลา3รอบนะครับ สาย1สายเปล่าเลยนะครับเป็นเสียงมีมีมีลาซอนลา แบบนี้นะครับมีมีลาซอนลามีมีลาซอนลามีมีลาซอนลา ในวงเล็บนะครับก็คือซอนลาแบบนี้นะครับดีดครั้งเดียวนะครับตกมาที่ลาดีดซอนครั้งเดียวนะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับซอนลา เอาใหม่ครับ มีมีลาซอนลามีมีลาซอนลามีมีลาซอนลา แต่ถ้าจะเล่นให้เหมือนในคลิปที่ผมดีดนะครับผมจะเล่นแบบ <coughs> คือพอเราเล่นไปมือมันจะไปเองนะผมก็เลยไม่ได้ใส่โน้ตให้มันจะเยอะผมจะเล่นแบบนี้ มีมีลาแบบนี้ครับจะเป็นมีมีแล้วก็ซอนลาแบบนี้นะครับ มีมีลาซอนลามีมีลาซอนลามีมีลาซอนลา แบบนี้ก็ได้ ถ้าเล่นตามโน้ตที่ให้มาก็จะเป็นมีมีลาซอนลามีมีลาซอนลามีมีลาซอนลา หรือถ้าเห็นว่ายังไม่เพราะก็เอาแบบที่2นะครับ มีมีลาซอนลามีมีลาซอนลามีมีลาซอนลา โอเคครับ ต่อไป ก็ท่อนที่7ครับมี2ท่อนครับโดลาซอนมีเลลา ซอนมี เล่นแบบนี้นะครับ โดลาซอนมีเลลา ซอน มี แบบนี้ครับ โดเสียงสูงนะครับคือช่องที่6นะครับ1 2 3 4 5 6สาย1ช่องที่6นะครับโดตรงนี้นะครับ โดลาซอนมีเลลา ซอนมีโดลาซอนมีเลลา ซอน มี แบบนี้ครับ โดลาซอนมีเลลาก็คือมีลาครับลา ซอน มี แบบนี้นะครับโดลาซอนมีเลลา ซอน มี ซอนถ้าอยากให้มันเพราะขึ้นก็เป็นมีซอนนะครับซอนเหมือนกัน ส่วนลาก็มีลา ตรงซอนก็มีซอนมีซอนมีลานี่นะครับ โดลาซอนมีเลมีลา มีซอน มีโอเคครับท่อนที่8ครับผมท่อนที่8ลาลามีเลมีลาลามีเลมีลาลามีเลมีก็คือ3รอบไปเลยครับผม3รอบนะครับท่อนที่8ลาสาย2สายเปล่านะครับแล้วก็มีสาย1คือไม่ต้องดีดเลยครับลาลามีแบบนี้นะครับลาลามีลาลามีลาลามีแบบนี้นะครับ แต่มันจะไม่ได้มาดีดตรงเลมีแบบนี้นะครับลาลามีเลมีลาลามีเลมีลาลามีเลมีแบบนี้นะครับเอาใหม่นะครับ ท่อนที่8นะครับลาลามีเลมีลาลามีเลมีลาลามีเลมี ต่อไปท่อนที่9ครับ ซอนมีเลโดลาโดเลโดลาโดเลมีซอนมีนะครับผม ซอนมีเป็นสาย1เลโดสาย2นะครับ แล้วก็ลาโดก็เป็นสาย2โอเคนะครับ ซอนมีเลโดลาโดเลโดลาโดเลมีซอนมี เอาใหม่ครับซอนมีเลโดลาโด เลโดลาโดเลมีซอน มี เอาใหม่ครับ ซอนมีเลโดลาโดเลโดลาโดเลมีซอนมี ตรงเลมีก็คือโดเลนะครับเลมีซอนมี ซอนมีก็คือมีซอนมีซอนมี เอาใหม่นะครับซอนมีเลโดลาโดเลโดลาโดโดเลมีซอนมี ต่อไปท่อนที่10นะครับ ลามีซอนเลมีซอนเล โด ลา ลามีซอนเลมีซอนเล โด ลา เอาใหม่ครับ ลามีซอนเลมีซอนเล โด ลา เลโดลาตัวท้ายนะครับเป็นเสียงสูงนะครับเลก็คือจะอยู่ ถัดมาจากโดนี่นะครับพอโดเสียงสูงอยู่ตรงช่องที่6นะครับเลจะอยู่ตรงนี้นะครับติดกันเลยนะครับเลเสียงสูงอยู่ตรงนี้ครับ เล โด ลาลาเป็นสายหนึ่งตรงนี้นะครับผมเอาใหม่นะครับ ลามีซอนเลมีซอนเล โด ลา เอาใหม่นะครับ ลามีซอนเลมีซอนเล โด ลา เอาใหม่ครับ เอาทีนี้ผมจะเล่นตั้งแต่ท่อนที่1ถึงท่อนที่5แล้วก็เล่นซ้ำอีก1รอบก็จะต่อท่อนที่6ถึงท่อนที่10นะครับผมรอบเดียวนะครับ อาจจะเล่นไปเรื่อยๆสัก2รอบแล้วกัน2รอบนะครับ1ถึง5แล้วก็วนไปซ้ำ1ถึง5ก็มาต่อ6ถึง10ครับผม โอเคนะครับจะลองเล่นเข้าจังหวะให้ฟังนะครับช้าๆนะครับผม คือมันต้องเข้าจังหวะมันถึงจะรู้ห้องจังหวะนะครับผมว่าจะกอปิกนานขนาดไหนเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ตอนที่1นะครับสำหรับลายภูไทกาฬสินธุ์ตอนที่1ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาต่อพรุ่งนี้นะครับผมต่อพรุ่งนี้ให้จบเลยนะครับผมโอเคครับไปฝึกรอเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ